ดูเอาเด้อทุกคนสภาพอากาศตอนนี้ที่ภาคเหนือนอร์เวย์ ลมแรงมาก ดู ทำมาหากินเป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่ ตลาดนัดก็จะลำบากหน่อยนะคะ เป็นแค่รถฟู้ดทรัคเนาะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะเก้าโมงเช้าแล้วนะ จอยไปส่งน้องโซเฟียกลับมาแล้วนะ แต่ว่ายังนั่งตัดสินใจอยู่เลยว่าจะออกไปเปิดร้านดีไหม แต่อากาศแบบนี้ออกไปเปิดร้านมันจะเป็นยังไงเนี่ย ลมมันจะพัดเอารถจอยไปหมดไหมเนี่ย เศร้ามากเลยนะ อากาศแบบเนี้ย ไม่ชอบเลยอะถ้าเราทำงานอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ไอ้ที่ลมแรงแบบเนี้ยเนาะ แต่ว่าเราเปิดร้านขายอาหาร เป็นรถฟู้ดทรัคเนาะ ถ้าอากาศไม่ดีเราก็รายได้เราก็หายค่ะ แจ็คกี้ออกไปข้างนอกเหรอ จะออกข้างนอกเหรอ ฮะ ออกไหม ดูสภาพแจ็คกี้ <laughs> ขนาดแจ็คกี้ยังรับสภาพอากาศไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สรุปแล้วจอยได้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปทำงานนะ เพราะว่าจอยลองออกไปแล้ว แล้วก็ไปยืนในรถดูนะคะ ว่าสภาพอากาศเป็นยังไง แล้วจอยจะเปิดร้านได้ไหม พอออกไปแล้วก็จะไปยืนหั่นพงหั่นผักหั่นเนื้อ เสร็จ ทุกคนรถขายของของจอยมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยค่ะ ของมันแบบว่าสั่นไปหมดทั้งรถเลยเนาะ จอยก็เลยไม่ค่อยกล้าเปิดนะคะ ก็เลยได้ปิดไปนะคะ วันนี้สรุปแล้วได้ปิดไปนะคะ สภาพอากาศเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่พออากาศมันเป็นแบบนี้ลมมันแรงมันเปิดไม่ได้ เราก็จะไปฝืนธรรมชาติไม่ได้นะคะ เราจะไปบอกให้หยุดได้แล้ว อย่าลมเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะ ก็สู้ๆกันต่อไป พรุ่งนี้ก็ขอให้เปิดได้นะคะ วันพรุ่งนี้เนาะ พี่แพงกำลังไปรับน้องโซเฟีย จอยก็กำลังจะทำผัดไทยให้เขาสองคนกินนะคะ สำหรับจอยเองก็จะกินขนมจีนน้ำยาป่านะคะ วันนี้เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปทำผัดไทยให้สองพ่อลูกเขาก่อนเลยนะคะ เราก็ตามเคยอยู่บ้านทำกับข้าวให้ลูกกับสามีทาน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้หยุดพักผ่อนไปแล้วกันนะคะ วันนี้ทำผัดไทยกุ้งนะคะ ทำผัดไทยกุ้งให้ ทำทีละจานนะคะ เหมือนเดิมเนาะ น้องโซเฟียก็จะทานไม่เผ็ดก็จะไม่ทำให้เผ็ด ผักก็ไม่กิน ใส่ถั่วงอกไปให้ก็เขี่ยออก เด็ก วันนั้นผัดกะเพราให้กินใส่บรอกโคลีไปก็ บรอกโคลีก็ไม่แตะสักชิ้น น้ำผัดไทยที่ทำไว้เองตั้งแต่ตอนนู้นละค่ะ น้องจะเห็นผักอะไรเขียวๆหน่อยก็ไม่กินนะ เก็บทิ้งหมดเขี่ยทิ้ง ถั่วน้องก็ไม่กินนะคะ น้องแพ้ถั่วนะคะ น้องโซเฟีย แต่ตอนนี้เขาไม่แพ้ เยอะเหมือนตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆเขาแพ้มากเลยนะคะ ถั่วกินเข้าไปแล้วตาแดงก่ำเลยนะ น้องโซเฟียน่ะ เขาก็เลยกลัว ก็เลยไม่กล้ากินถั่ว เดี๋ยวมาเห็นแม่ทำผัดไทยก็จะอุ้ย เดี๋ยว แอบใส่อันนี้ให้เขานิดนึง ถั่วงอก ว่าจะเขี่ยทิ้งเหมือนเดิมไหม นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดไทย กุ้งของเด็ก ส่วนอันนี้จะเป็นของพ่อนะคะ ใส่กระเทียมสับ ลงไปด้วยนะคะของพ่อ พี่แฟรงค์ชอบกินกระเทียม แล้วก็ใส่พริกป่นให้แกนิดนึง ฝรั่งบ้านนี้ชอบกินผัดไทยนะคะ ชอบกินผัดไทยกับก๋วยเตี๋ยว ใส่ไข่ให้สองใบเลย น้องโซเฟียบอกว่าแม่แม่หัดให้หนูทำผัดไทยหน่อยสิ ได้เลยค่ะลูก เดี๋ยวแม่หัดให้ทำ ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วค่ะผัดไทยของสองพ่อลูก ของน้องโซเฟียไม่ต้องใส่ถั่วของพี่แฟรงค์โรยถั่วนิดนึง นี่นะคะอาหารของพ่อของลูกแล้วก็ของแม่อยู่ตรงนี้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน จะมีขนมจีน จะกินขนมจีนวันนี้ไม่อยากกินผัดไทย ทำน้ำยาป่า ไม่ใส่กะทินะคะ ใส่ตีนไก่ลงไปด้วย อืม มันน่าแซ่บมาก มาค่ะทุกคน มาทานขนมจีนด้วยกันนะคะ มากันแล้ว สวัสดีค่ะ คนละรักทำผัดไทยให้กิน อืมอืมอันนี้ของหนู ทำยังไง ขอบคุณค่ะ
คุณแม่
ทำลิตติรันแซกโคลัส
Tar han den jo allerede.
เดี๋ยว
Fikk ikke jeg begynner.
ก็ต่างคนต่างกินคนละมุมเหมือนเดิมนะคะ ผักก็จะมีนะคะ ถั่วงอก อันนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วประเทศอะไรไม่รู้ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เห็นไหม แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักอันนี้ค่ะทุกคน เกรินโคล เนี่ย อร่อยมากเลยนะทุกคน อันนี้กินกับขนมจีนอะโซยมือเลยนะคะ โซยมือเลยจ้า มาเด้อ มาเด้อ อร่อยไหมโซเฟีย น้องโซเฟีย กับพี่แฟรงค์ ไม่ประสงค์จะออกคลิป พี่แฟรงค์ก็ไม่สบายเป็นหวัด ก็เลยไม่อยากออกคลิปนะคะ น้องโซเฟียก็แล้วแต่อารมณ์นาง อร่อยไหมป๊าป๊า เสียงพี่แฟรงค์ก็ จะเหมือนเหมือนเสียง เด็ก เด็กแตกหนุ่มอ่ะ หอมหัวใหญ่กับขนมจีนก็อร่อยนะคะทุกคนลองชิมดูนะ ลองชิมดูนะคะใครไม่เคย กินขนมจีนกินช้อนนะมันไม่แซ่บนะ ตีนไก่เปื่อยมาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน ทางบ้านเราก็ช่วงนี้ก็ช่วงฝนตกเนาะ ฝนตก ที่ยุโรปก็ เข้าช่วงหน้าหนาวฤดูหนาว Winter ทางฝั่งออสเตรเลียก็จะช่วงหน้าเข้าหน้าร้อนใช่ไหมคะตอนนี้ใช่ไหม คำใหญ่มาก ช่วงนี้จะอยู่บ้านบ่อยหน่อยก็จะกินให้ดูบ่อยหน่อยนะคะ โอ้ ลมแรงมาก ถั่วอันเนี้ยมันจะออกเหม็นเขียวนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินผักก็กินไม่ได้นะ ส่วนผักอันนี้ไม่มีรสชาติอะไรเลยนะ รสชาติจืดๆอันนี้ จืดๆกลิ่นก็จะออก เหม็นเขียวนิดนึง โอ้มาชมมาดูดิ หมดเกลี้ยงเลย ดูขอบคุณค่ะแม่ยังคะ
Jeg gjorde jo det når jeg fikk maten.
เอาก็ทักพมัดก่อน
Takk for maten, mamma.
<laughs> หมดเกลี้ยง บายบาย
Bye bye.
อะไร คาดว่า
Vi har noe noe
นั่น
Hm? Å ja.
ขนมแม่เหลือไว้ให้หนู แจ็คกี้ หนูกินอะไร ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเองใช่ไหมหืม หนูก็กลัวลมเหรอ หืม อืม มา สวัสดีครับกล้องก่อนสวัสดีครับ <laughs> อืมมาให้เป็นกำลังใจเหรอ มาเป็นกำลังใจแม่เหรอ อืมเพราะแม่กินเผ็ดอ่ะหนูกินเผ็ดไม่ได้ครับ โชว์ดิหมดยัง หมดเกลี้ยง <laughs> อิ่มกันหมดแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพรุ่งนี้ขอให้จอยได้ไปทำงานเปิดร้านหน่อยเถอะเนาะ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จัดห้องน้ำใหม่นะคะ เมื่อก่อนจะเป็น อ่างนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นอ่างเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตู้อาบน้ำเฉยๆนะคะ ก็อย่างที่จอยบอกไปเพราะว่า อ่างอ่ะมันใช้น้ำเยอะนะคะ ใครที่ใช้สมมติว่าจอยจะ ลงไปแช่ในอ่างอ่ะใช้น้ำเยอะมาก แล้วก็ คนที่อาบน้ำต่อจากจอยก็จะไม่มีน้ำน้ำอุ่นอาบนะคะก็จะเป็นน้ำเย็น ก็เลย นานๆจะใช้ทีก็เลย เปลี่ยนออกดีกว่าแต่ก็แพงมากเลยนะคะเนี่ย แค่ ตู้นี้ก็ซื้อมือสองมานะคะตู้แบบเนี้ย ตู้อันเนี้ยซื้อมือสองมาแล้วก็ ที่แพงก็คืออันนี้นะคะเนี่ย เป็นฝักบัวนะคะสองสองขนาดเนาะ จะเป็นอันนี้เนาะแล้วก็ค่าติดตั้งค่าอะไรอีกก็ประมาณ เจ็ดพัน โครนนี่แหละค่ะประมาณนี้ ส่วนตัวอ่างก็นู่นค่ะพี่แฟรงค์แบกออกไปไว้ข้างนอก แล้วก็ลงขายใน ใน เฟซบุ๊ก ว่าใครจะซื้อ ของมือสองบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่มีคนซื้อนะคะสงสัยต้องได้เอาไปทิ้ง เพราะมันสิบปีแล้วค่ะถ้าเกิดจะ ไม่ถ้าไม่มีใครซื้อก็คงเอาไปทิ้งค่ะ ขนาดให้ฟรีเขายังไม่ค่อยเอาเลยเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ใช้อ่างยากุซี่แบบใหญ่ๆแบบนี้ค่ะแล้วค่ะเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนาะ เขาก็จะใช้แบบอันเล็กไปอะไรเงี้ยอันนี้มันนั่งได้สองคนนะคะอ่างอันเนี้ย จะมืดแล้วนะคะทุกคนลมยังแรงอยู่เลยตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีจะสงบเลยค่ะ ดูดิทุกคน สงสารคนภาคเหนือไหมเนี่ย